สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ ขายได้บน eBay นะครับ จัดทำโดย oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay และมีเครื่องมือครับ ชี้เป้า หาสินค้าขายดีบน eBay พร้อมกับเทคนิค หาสินค้าร้อยโซพันโซนะครับ แต่ชิ้นนี้เป็นของไทยไทย เพื่อนๆสามารถจับเสยมือเปล่าได้ นะ ไปเจอที่ร้านก็ขอเขาถ่ายรูปไว้ก่อน ขายได้แล้วค่อย มาส่ง แต่ ช่วงนี้การขนส่งมันมีปัญหาเยอะชั่งน้ำหนักก่อน แล้วก็ดูดูการขนส่งให้มันดีๆนะครับ อ่ะ เข้าเรื่องเลย ชิ้นนี้ขายได้ ยี่สิบ เหรียญนะฮะ ขายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับ ล่าสุดนะฮะ ชิ้นล่าสุดนะ นี่คือรูปของเขานะครับ ลองเดาดูว่ามันคืออะไร จริงๆไม่น่ายากนะ เอกเอกเอกเป็นงานฝีมือนะฮะ โคตรใบเลย ขายไปแล้ว สิบเอ็ด โซนะครับ โอ้โห ร้านนี้ขายที่ หกร้อยห้าสิบสอง บาทนะครับ แต่ช่วงนี้ผมบอกเลยบวกอีกสัก สองสามร้อย ไม่ใช่เรื่องแปลก เออ ก็คุ้มส่งอยู่นะ นะครับ อืม น่าสนใจนะฮะ เพื่อนเพื่อนคนไหนมีร้านแนวอย่างเงี้ย ร้านฝีมือไทยนะฮะ เป็นงานแฮนด์เมด ลองจับมาขายดูบน eBay ครับ สำหรับเพื่อนๆสมาชิก eBay ขอเชิญเลยมาได้ที่โค้ด ยู หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า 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 เค พิมพ์อย่าพลาดนะ เมื่อกี้เพื่อนพิมพ์มา สี่ สี่ สอง ตัว หาไม่เจอวุ่นอยู่หลายนาทีเหมือนกันนะฮะ ยู หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า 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 เค ขึ้นเครื่องดีเนอะทีนี้ ไปซื้อหมูทอดเจ๊จงมาฮะ มีสาขาอยู่ในซอยวัชรพล เฮ้ย อร่อยว่ะ สงสัยต้องไปอีกนี่นะ สองขีดห้าสิบสองบาท อืม อยู่ตรงก๋วยเตี๋ยว ถ้าใครมาเรียนโอ๊ตออนไลน์นะ เคยพาไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะฮะ เลยไปหน่อยนึง อยู่ด้านซ้ายนะฮะ อยู่วัชรพล ช่วงที่มันมีร้านอาหารเยอะๆ บอกเลย มันต้องโดนอีกอ่ะ อร่อยมากครับ เนี่ยหมูเนี่ย เนี่ย เป็นชิ้นๆเลยอ่ะ สองขีดห้าสิบสองบาท นี่ เนี่ยไปโฆษณาให้เขาอีกเนาะ อ่ะ เข้าเรื่อง oatonline dot com นะครับ สอนขายของผ่าน eBay นะฮะ Amazon แล้วก็ผมเชื่อว่า eBay เพื่อนๆเริ่มต้นเองได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณ อยากเติบโตแบบก้าวกระโดด มียอดขายแบบ มีไอเดียเจอนู่นเจอนี่แบบไม่ตันไอเดียนะครับ หลักสูตร โอ๊ตออนไลน์นะฮะ สอนจับมือทำ เอ่อ จับมือทำผ่าน Skype นะครับ หรือจะดูคลิปก็ได้ ถูกลงหน่อยนึงนะครับ ถ้าแบบดูคลิปนะฮะ เกือบครึ่งนะครับ และที่สำคัญนะฮะ เครื่องมือนี่แหละสำคัญที่จะทำให้คุณ เปิดเนตร เปิดโลก เจอนู่นเจอนี่ บวกกับเทคนิคหาสินค้าขายดีจะทำให้คุณมียอดขายเพิ่มมากขึ้น แล้วผมบอกเลย ช่วงโควิดอย่างเงี้ย อย่าปิดร้าน คู่แข่งหายไปเพียบ ขายครับ นะ โปรเครื่องมือนะฮะ ถ้าเกิดเรียน eBay จับมือทำแชร์เครื่องมือหนึ่งปี แถมอีกสองปี ราคาเครื่องมือนะ ปีละ สี่พัน แถมสองปีเฉลี่ยปีละพันกว่าบาท แต่บอกเลยมันทำเงินให้คุณหลายหมื่นเป็นหรือเป็นแสนได้เลย ดูเพื่อนคนนี้ คนนี้เรียนมาหนึ่งปีจากเครื่องมือเนี่ย หนึ่งปีครับ ยอดขายปัจจุบัน สองแสน ในสามเดือนครับ ผมเชื่อว่าหลักสูตรโอ๊ตออนไลน์จะทำให้คุณเติบโตอย่างก้าวกระโดดมากกว่าคุณทำเองครับ สนใจเรียนนะฮะ ก็ไปที่หน้าเว็บไซต์ โอ๊ตออนไลน์ ดอท คอม ดูโปรดูอะไรต่างๆ ติดต่อเราได้ที่ ไลน์ แอด นะฮะ คลิกเพิ่มเพื่อนตรงสีเขียวได้เลยนะครับ เข้ามาคุยกับเราส่วนตัว หรือจะพิมพ์เองกับ ไลน์ คุณก็ได้นะครับ เข้าไปในเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ ของคุณเนี่ย ค้นหาเพื่อน แอด โอ๊ตออนไลน์ แอท โอ เอ ที โอ เอ็น แอล ไอ เอ็น อี เบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด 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 หก หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก คึกนะ กินหมูแล้วแบบอร่อยอ่ะ อ่ะ เราทำคลิปนะฮะ eBay Amazon ขึ้น YouTube ทุกวัน เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆชอบสไตล์คลิปแนวนี้นะครับ เรื่องหาเงิน หาเงินทองทองหาขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทย ผมฝาก Subscribe ช่องให้เราด้วย แล้วก็กดกระดิ่งด้วย เวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้รู้ดึกๆ แล้วก็อัพนะฮะ ตีหนึ่งตีสองตีสามเราก็อัพนะฮะ กลางวันเราก็อัพนะฮะ อืม เพราะฉะนั้นติดตามได้นะฮะ Subscribe ช่องโอ๊ตออนไลน์ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เรามีโซเชียล ถ้าเพื่อนๆเล่นโซเชียลไหนก็ฝากตามด้วยนะฮะ มี Facebook Fanpage โอ๊ตออนไลน์ Twitter โอ๊ตออนไลน์ แล้วก็ Instagram โอ๊ตออนไลน์ ไปแล้วฮะ คึก สวัสดีครับ